คุณครูถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบ รับ สามสิบ ล้าน จังหวัดนี้ออกบ่อยมาก สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ คุณครูถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ รับ สามสิบ ล้าน จังหวัดนี้ออกบ่อยมาก ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง เก้า เลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท สี่ สี่ สาม สาม แปด เก้า เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท แปด สี่ เก้า ห้า หก สี่ เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท สี่ เจ็ด ล่าสุดเพจที่ใช้ชื่อ สัจจา สัตนาคา ลูกหลานปู่พญานาคราช ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ครูเทคนิคสกลนครคนหนึ่งถูก รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ สามสิบ ล้านนนนท์กรีดดดดดด ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ